ครับวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดพิเศษอีกแล้วนะครับผมเป็นลูกค้า
ร้อน
ติดตามมาจาก YouTube Channel จองออนไลน์จบสดยังไม่เห็นรถตัวจริงเลย ตอนนี้กำลังเดินทางมาจากอังกฤษโอนเงินมาจองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซื้อเงินสดนะนี่การจองมีสลิปการโอนเงินมาแล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าติดตามเรามาพักหนึ่งแล้วก็ add ไลน์ขอรูปรายละเอียดหลังจากนั้นก็ประมาณ5นาทีลูกค้าเงียบไปเลย
ครับผม
แล้วก็โอนเงินมาจอง
อ๋อนึกว่าจะหายไปเลย
คันนี้ครับ เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 ตัว Sportech แคปยกสูง
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณลูกค้าวันที่ไม่เห็นรถตัวจริงแล้วจะสวยถูกใจแค่ไหนนะครับ มาแล้วครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าที่ได้เดินทางมาจากประเทศอังกฤษนะ ที่จะมารับรถนิสสันนาวาร่ากับทางเรา ก็ได้เดินทางไปรับลูกค้ามาแล้ว แล้วก็ได้พาลูกค้าไปกดเงินก็บริการให้เป็นอย่างดีเลย วันนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนที่คุณลูกค้ากำลังชำระเงิน แล้วก็เดี๋ยวคุยเอกสารกันแล้วเดี๋ยวถ้าลูกค้าสะดวกอาจจะสัมภาษณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลูกค้าก็ได้ดูรถอะไรที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ คุยกับลูกค้าสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต นะครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเนี่ยรู้จักกับทางเราได้
ทางออนไลน์ค่ะ YouTube ค่ะ
อันนี้พี่เดินทางมาจากที่ไหนครับวันเนี้ย
จากประเทศอังกฤษค่ะ
มาจากอังกฤษเลย
ค่ะ
แล้วใช้เวลาเดินทางมานานไหมครับพี่
โอ้ก็20กว่าชั่วโมงอะค่ะ
แล้วทำไมถึงถูกใจรถที่เราครับ
คือดูจาก YouTube อะค่ะค่ะก็
ก็โอนเงินมาจองเลย
โอนเงินจองเลยค่ะ
การบริการของเราเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่
ดีมากเลยค่ะ ที่หนึ่งเลยค่ะ ประทับใจมากค่ะ
<laughs> ก็วันนี้ได้มาเห็นรถตัวจริงแล้วสวยถูกใจไหมครับ
สวยถูกใจค่ะ
กับทางเราเนี่ยครับ เรื่องค่าแวตค่าอะไรนี่คือต้องเสียไหมครับ
ไม่เสียค่ะ
ก็คือฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ทุกขั้นตอนค่ะ
ก็มีอะไรที่ว่าจะฝากถึงลูกค้าท่านถัดไปไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถมือสองนะคะ ที่นี่เลยค่ะ KRsmartCar ขอเชิญเลยค่ะ บริการดีมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับผมก็ขออวยพรให้พี่โชคดีร่ำรวยนะครับ ขอบคุณมากครับ